เดี๋ยวนะ ข้อที่สอง อ่า ตอบว่าหนึ่งนางเป็นลูกของใคร ข้อที่สองนางมีหน้าที่ทำอะไรคะ อ่านะคะมีหน้าที่ดูแลรักษามหาสมุทรต่อไปข้อที่สอง ลักษณะนิสัยที่ดีของนางเมขลาคืออะไร ลักษณะนิสัยที่ดีของนางเมขลาใครจะตอบครูได้เอ่ย ยังไงคะ ลักษณะนิสัยที่ดีของนางเมขลาเออทำไง ฮะ นิสัยดีเหรอ ลักษณะนิสัยที่ดีของนางเมขลา ใช่เหรอ ไหนคะ ทำไมคะลูกนางทำอะไร ฮะ เออคอยช่วยเหลือคนที่ทำไมคะลูกตกน้ำซึ่งเป็นคนดีไม่ให้ทำไมให้รอดชีวิต คือช่วยเหลือ คนที่ตกน้ำซึ่งเป็นคนดีให้รอดชีวิตนะ คือคอยช่วยเหลือคนดีนะคะ ที่ตกน้ำนะคะเรือแตกอะไรแบบนี้ให้รอดชีวิตแต่ต้องเป็นคนอะไรลูกเป็นคนดีอ่าเป็นคนดี อิทธิทัศน์เอ้ยเอาใจมาเรียนหรือเปล่าล่ะลูก อีกนิดเดียว <laughs> นะ เอาจะพึ่งง่วงคุณสอนใจ กายสิทธิ์อย่าไปยุ่งกับเพื่อนดิเพื่อนรำคาญแล้วเห็นไหม ให้เขาคิดเองอย่าไปยุ่งกับเพื่อนหรอก เออ ให้เขาคิดของเขาเอง เพื่อนรำคาญแล้ว ใช่ไหมลูก รำคาญแล้วใช่ไหมอืมรำคาญ เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเรียบร้อยนี่คือเรียบร้อยเฉพาะคำถามนะลูก ลอกคำถามแล้วก็เว้นไว้สองบรรทัดแล้วมาส่งคุณครูใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะลูกไม่ใช่นะเออไม่ใช่นะลูกนะต้องใส่คำตอบมาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะนิสัยที่ดีของรามสูรคือ อ่าวรฤทัยยิ้มเลยกับหัวหน้าห้องผู้หญิงยิ้มเลย ลักษณะนิสัยที่ดีของรามสูรคือ คืออะไรคะลูก ไงคะ กายสิทธิ์ ลอกคำถามค่ะ ลักษณะนิสัยที่ดีของรามสูรคือ คืออะไรคะวรฤทัยกับหัวหน้าห้องผู้หญิงอ่ะ เห็นยิ้มยิ้มอยู่ ไหนตอบหน่อยซิให้ครูชื่นใจหน่อยดิอ่ะ ยังไงลูก เออเขาบอกว่าเป็นเพื่อนใช่ไหมคะลูกอ่ารักเพื่อนต้องตอบอย่างนี้ค่ะนิสัยที่ดีของรามสูรคือรักเพื่อนนะ เพราะว่าทำไมคะลูก จะไปเอาดวงแก้วมณีที่จากนางเมขลาเพื่อไปให้พระอินทร์ใช่ไหม เพราะว่าราหูทำไม มีร่างกายเพียงแค่ครึ่งเดียวอยากช่วยเพื่อนให้เพื่อนได้มีร่างกายเต็มตัว นะ ที่ดีก็คือรักเพื่อน อยากช่วยเหลือเพื่อน เดี๋ยวนักเรียนนะเคยช่วยเหลือเพื่อนมั้งไหมหรือว่าสมน้ำหน้าเพื่อน เคยไหม เออเช่นอะไรลูก เช่นอะไรครับ เช่นอะไร เช่นอะไร เอาว่าถามว่าเช่นอะไรตอบไม่ถูกปาลพีช่วยอะไรเพื่อนคะ โอ้ทำไมบอกช่วยเพื่อนทำไมคิดนานจังเลยอะวรฤทัยหนูช่วยอะไรเพื่อนคะ ว่าถามว่าช่วยอะไรเพื่อนทำไมคิดนานจังเลยอะลูก เอาหัวหน้าผู้ชายเคยช่วยอะไรเพื่อนบ้าง สอนการบ้านเออนี่แหละสอนการบ้านเพื่อน สอนให้เพื่อนอ่านหนังสือออก ช่วยช่วยไหมอะคุณครูหน่อยเห็นหนูช่วยอยู่อะใช่ไหม ช่วยไหมอย่างเงี้ยช่วยไหมโอ้ยทำไมคิดเราคิดนานจังเลยอะ <laughs> คิดนานให้เพื่อนยืมดินสอ ใช่ไหมเออเนี่ยสอนการบ้านเพื่อนสอนให้เพื่อนอ่านหนังสือออกอืม อย่าไม่ใช่การบ้านให้เพื่อนลอกนะ ใช่ครับ เวลาเพื่อนเจ็บ ได้รับบาดเจ็บช่วยเหลือเพื่อนไหม ช่วยหรือว่าช่วยซ้ำเติม เวลาเพื่อนเป็นลม ช่วยเพื่อนไหม ช่วยไหมหรือเอิมเป็นลมก็ดีไปช่างเถอะ ใช่ไหมเออเป็นลมมาช่วยช่วยไหมช่วยลูกเออทำอยู่แต่ไม่รู้นะ ตอบได้ยัง ตอบมานะเอาข้อสุดท้ายไปข้อสุดท้ายค่ะข้อสุดท้ายแล้ว นักเรียนสามารถทำแบบอย่างเนี้ย นำนำขอโทษนำนะคะขอโทษนำแบบอย่างเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คือ คือลักษณะนิสัยที่ดีของนางเมขลากับรามสูรเนี่ย หนูสามารถนำไปใช้ในที่ประจำวันของหนูได้ไหม ได้ครับได้อย่างไร หนึ่งสองสามตอบมา เช่นเพื่อนได้รับบาดเจ็บเข้าไปช่วยเพื่อนเวลาเป็นลมก็เข้าไปช่วยเพื่อนหรือเพื่อนได้รับบาดเจ็บก็ไปตีเพื่อนอีก หรือเพื่อนเป็นลมก็เออปล่อยให้เป็นลมไปเถอะนั่น นะ แล้วเพื่อนอ่านหนังสือไม่ออกก็เออดีสมน้ำหน้าอ่านไม่ออกแล้วอย่างเงี้ย หรือว่าช่วยเขาเออเราช่วยเพื่อนก็ต้องช่วยดีๆใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะเออต้องช่วยเพื่อนดีๆอย่าไปว่าเพื่อนว่าโอ๊ยทำไมฉลาดน้อยจังอ่านไม่ออก อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าช่วยนะ เออช่วยซ้ำเติมเพื่อน แล้วดีไหมอ่ะ ไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนทำการบ้านไม่ได้ สอนชาย ข้อนี้เราทำไม่ได้สอนเราหน่อยทีเออทำไมฉลาดน้อยจัง เพื่อน เอ่อเพื่อนทำไมคะลูกเพื่อนหมดกำลังใจไหม หมดกำลังใจนะคะหรือว่าเอามามาเลยมาเดี๋ยวเราสอนให้เออเนี้ย อืม จะไม่ใช่ให้เพื่อนลอกนะ สอนสอนเพื่อน แล้วเรารักเพื่อนไหม สอนชัยใครคือเพื่อนรักของหนูครับ คะ ใครครับ อ่านะคนไหนอะกฤษดา อืมนึกว่ามินตราเพราะเห็นมองไปทางมินตราอยู่นะกฤษดาหัวหน้าห้องผู้ชายเพื่อนรักของหนูคือใคร ชื่ออะไรล่ะครับ ธีรพัฒน์นะ มินตราเพื่อนรักของหนูคือใคร คะ ฮะ คนไหนคะ อืมคนนี้วรฤทัยเพื่อนรักของหนูคือใคร อ่าเห็นไหมคะเนี่ย เพื่อนรักกันต้องรู้จักช่วยเหลือกันนะ แล้วอยู่ห้องเดียวกันต้องทำไมคะรักใคร่กลมเกลียวกันนะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้ยากไหม ยากไหม อ่าตอบให้หมดให้ครบนะทุกข้อแล้วส่งคุณครูด้วย นะคะ ถ้ายังคิดไม่ออกเขียนไม่ถูกเดี๋ยวกลับลงไปก็ไปเขียนให้ถูกต้องแล้วส่งสมุดคุณครูด้วยนะคะเด็กดีแล้วกลับบ้านไปต้องทำไมด้วยลูก ไปทบทวนนะครับคุณประไนย แล้วก็ทุกๆคนด้วยเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู